อย่างเดียวนะครับ ของหนูไม่มีบุญครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ครับ อุ้ยฟันหัวแตกแค่นี้ก็มั่ง
อื
เอา
มฟันหัวแตก
ครับ
เอาฟัน
เลยใช่ไหม
ไม่มีใครฟันหรอก
หัวแตก
โอ้
แต่ยังไม่วงใช่ไหม
ล่างอย่างเดียว
ไม่
<laughs>
ยัง
วง
อยู่ในสองตัวนี้แหละเอา
ไม่บน
อ้าว
เอาถือถือโชว์หน่อย
ไม่ต้องวงแล้ว
เขา
ใครใครอยู่ใกล้หน่อยถือให้หน่อย
เขาล่ำเขา
เอา
อ่า
ล่ำ
น้องน้องกุมาร
อ่า
ชูชูให้
หนูจะให้ จะให้พ่อกับแม่เจ็ดงวดอย่างเก่าครับหนูเคยให้เจ็ดงวดยาวเลยครับ
งาน งานบุญร้อยวัน
สิบหก
ปล่อยมัน
หนูจะให้เจ็ดงวด
เจ็ดสิบหกเจ็ดให้เจ็ดงวดครับงวดนี้ครับ
สามสิบ ข้าว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ้านหนูอยู่อยู่โคราชครับ
โอ้ กุมาร
กุมารตามมาถึงที่หลักกิโลเลย
มาถึงหลักกิโล
ก็อยู่กับแม่ครับ
อ
เที่ยืวนั้นหนูก็มาที่ได้หกเจ็ดไปครับ
ม
อืม
หนูยังมาเล่นน้ำตรงนั้นเลยตุ้ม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 ตรงนี้อีกครับเนี่ยเล่นตรงนี้ครับ
โอ้กุมารกินกินนม
อืม
เนี่ย
ไม่มีกล้วยกินเลย
ถูกใจ
อืมอยากกินกล้วย
ฮะ
พ่อพ่อพ่อให้เขาไหมครับ
เอา อืม
ไม่มีที่ขายกล้วยไหม
ให้ครับ
อ่ะมีมีกล้วยไหมแถวนี้
อืม
ไม่กินแล้ว
อืม
อ๋อ
มันลำบากเดี๋ยวไปกินบ้านเราดีกว่า
อืม
พ่อกับแม่
อืม
ไปรับตะเคียนมานะครับ พ่อ
อืม
พ่อไปรับตะเคียนมาครับ
ครับ
เดี๋ยวตะเคียนบอกคุยกันแล้วจะให้สามตัวครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ปู่ก็จะช่วยช่วยแม่ด้วยครับ
จะบอกเลยจะเขียนให้เนาะนี่เนาะ
น่าจะขึ้นไปที่คอช้างนะโบ้เลย
ขี่คอช้างเลย
ครับ
อืม
จะขี่คอช้าง
ครับ
ดื้อหลาย
ฮะ
อยู่เฉยๆเถอะ
อืม
โอ้ย
ดื้อหลายเนาะกุมารนี่
ตา ตาก็ยายไม่ว่าดอกหนูเป็นเด็กน้อยกระเจียวหนูยังนิดเดียวนะครับ
อืมอ่า
หนูขี่ได้
อืม
หนูขี่คอช้างได้นี่ก็หนูขึ้นไปหาตาหายายแล้วหนูไปกราบไปว่าแล้ว
อืม
ตายายบอกเอาเลยเล่นได้ตามถนัดครับหนูอยากขี่คอช้างครับ
นั่น
อืม
ก็หนูตัวเล็กอะครับ หนูยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย พ่อ
อืม
พ่อไปบ้านหนูสิครับ หนูจะให้ จะให้พ่อกับแม่เจ็ดงวดอย่างเก่าครับหนูเคยให้เจ็ดงวดยาวเลยครับ
งาน งานบุญร้อยวัน
จะให้
สิบหก
ปล่อยมัน
หนูจะให้เจ็ดงวด
เจ็ดสิบหกเจ็ดให้เจ็ดงวดครับงวดนี้ครับ
สามสิบ ข้าว
อู้หนูหนู
สามสิบไปไม่ได้แล้วรถติดแล้ว
ไม่ติดครับ
อืม
รถติดแล้ว
ก็พ่อก็เหาะขึ้นไปสิครับอย่างน้อยนะ
เหาะบอกผมให้เหาะโอ้
เออเหาะโอ้
เหาะไปเหาะไป
ให้เหาะ
ให้เหาะไปเลย
สามสิบ
ครับ
โอ้ยังไงจะเหาะเป็นเนาะ
โอ้ ก็พ่อไม่ไปบ้านนะถ้าพ่อไปหนูจะเปิดเปิด ทรง
น้องกุมารน้องกุมารบอกเลยวันนี้เขียนให้
ทรง ทรง
แล้วว่าจะมาให้
เลย
โอ้
หวยลาวสามตัวมันนี่
อืม
ครับ แม่
หวยลาวเนี่ยนะสามตัว
แม่ขอแม่แม่จะเอาไปทำศพน้องสะใภ้ครับแม่บอก เมื่อวานนี้เก็บกระดูกพี่ชาย โอ้ยสองอาทิตย์ ทั้งบ้านทั้งพี่ทั้งน้องตายหมดเลยแม่บอกไม่มีเงินครับ
ให้ลาวสามตัวมื้ออื่นติล่ะ กุมารสิได้เงินไปเฮ็ดงานศพ
หนูไม่รู้หนูให้ตะลีกล่าง หนูให้พ่อมาเจ็ดงวดตะลีกล่างให้เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ตัว
อืม
หก
ขอสองตัวหน่อย
ชัดไหม
ให้เจ็ด
ครับ
หกแล้วก็วันที่หนึ่งครับให้เจ็ดงวดแล้วหนูก็หยุด
งวด
อืม
นี่หนูสัญญากันไว้แล้วว่าหนูจะเปิดวัน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปคุยกันที่โน่นเดี๋ยว
วันที่
ตอนนี้ยังอยู่
สามสิบครับ วันที่สามสิบ เปิดเจ็ดงวดครับให้พ่อ ช่วยพ่อส่งพ่อเนาะเฮ้พ่อนี่รวยแล้วพ่อโน้นยังไม่รวย
อืม
อืม
แม่ยังไม่รวย
อืม
พ่อถ้าน้อยให้เจ็ดงวด
รวยแล้วรวยยิ่งไม่ได้หนี
ถ้าถูกพ่อไปทำไปสร้างบ้านให้แม่ด้วยนะ
<laughs> ครับ
แม่จะหนีพ่อไปอยู่นู่นแล้ว
นะเอาปากกามา
อืมเตรียมแล้ว
เขียนมาใช่ไหมเขียนแล้วเนาะ
เขียนยัง
เตรียมแล้ว
ไหน
เขียนแล้วนะ
ก็พ่อกิตตีบอกว่าไอ้น้อย น้องน้อยอย่าเพิ่งเปิดเขาไม่ได้เรียกไอ้นะคะพ่อขอโทษครับพี่ครับ เขาเรียกน้องน้อยอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวหวยอั้นอีกครับ
อ๋อ
แล้วก็หาว่าหนูเอาหวยใครหนูรู้ตั้งแต่วันต่องวดต่องวดทุกงวดนะคะ งวดที่แล้ว เขาให้หนูให้เขาผิดแต่หนูบอกให้วิ่งสองไปเลย
หมดแล้ว
อืมเลย
หมด
โอ
แล้ว
อีกแล้ว
้ยหนูยังไม่อิ่ม
อื
หนูยังไม่อิ่มกินไปสองกล่องแล้ว
ม
ให้เลขก่อน
อืม
ให้เลข เอฟ ซี ก่อนแม่
อืม
ปกติกินแค่นี้นะสามกล่อง
อืม
เอฟ ซี เอฟ ซีรอตัวเลขอยู่
ใช่ไหม
พ่อเดี๋ยวมันก็อุ้ยแล้วหนูจะทำยังไงครับ
ชูมือก็ได้ครับกุมาร
อ้าวจู
อืมชูมือก็ได้
ชูมือก็ได้ครับผม
ชูก็รู้
อืม
อ้าว
หนู
ไม่มีหรอกบอกเขามาเถอะบอกหลอกๆไว้ตัวก็ได้
อืม
หนูยังไม่วงนะพ่อ
อืม
ครับยังไม่วงวันที่สามสิบค่อยวง
ครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเขาก็ว่าหนู
เอาเหมือนเดิมนั่นแหละทำเหมือนเดิมมาแหละ เอฟ ซี ก็จะได้หาทัน
พ่อแค่ พ่อพ่อแม่แม่ครับอย่าว่าน้อยนะครับ แม่ที่อยู่ต่างประเทศด้วย อยู่เมืองลาวด้วยครับอย่าว่าน้อยนะครับพ่อพ่อให้เปิดครับ
เปิด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ว่าน้อยดิครับ
เอฟ ซีก็ให้เปิดวันนี้แหละ ก็จะได้หาซื้อลอตเตอรี่ทัน
เปิดให้ดูหน่อย
โอ้ น้อยเขียนหลอกไว้ให้เขาตัวนึงครับน้อยยังไม่เปิดเดี๋ยวน้อยไปวงวันที่สามสิบครับ กล้วยพ่อไม่ให้หนูกินเลยครับ
อืม อย่างน้อยจะได้กินกล้วย
โอ้ พ่อไปบ้านน้อยดิครับ
ครับ
น้อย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 จะเปิดปู่มุจลินงวดที่แล้วปู่ให้แปดเก้าสามใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ให้แปดเก้าสามแล้วทางนี้ไปให้ศูนย์เก้าสามตะทองให้ห้าเก้าสามแล้ว หนูเขาบอกว่าให้หกหัวลงครับ
อืม
เขาถูกสามตัวกันตั้งหลายคนเยอะเลยครับ แล้วพ่อถูกหวยเรา ตาครับแม่ก็ถูกหกสามแล้วก็ถูกฝาลุงแล้วก็ถูก ไฟไหม้บ้านครับแม่ถูกหุ้นตุ้นเลย แต่ทีละห้าบาทสิบบาทครับ โอ้อย่าว่าน้อยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ พ่อบอกให้เปิด พ่อพ่อเปิดไหมครับ
จะเปิดไหมล่ะ
เปิดเลย
ก็น้อยบอกเขา
เปิดเลยครับ
อืม
วันที่สามสิบครับ
เอฟซีเอฟ ซีอยากได้ไป
วันสามสิบไฟวง
หนูหลอกไปหางหนึ่งนะครับ
ครับครับ
โอ
นะครั้บตอนนี้น้องกุมารจะให้เลข
อ่ะ
เขียนแล้วครับ
น้องกุมาร
น้อย
เขียนแล้วครับตัว
น้องกุมารน้อย
อะไรบ้างเนาะ
น้อง
น้อง
ไม่ให้เขาเห็นครับต้องเขียนตัวเล็ก
อื
หัวแตกเหรอ
ม
ๆครับ
น้องน้อย
น้องน้อย
กุมารน้องน้อย
อ้าว
อ้าวโอ้เล็กเลย
ตัวไหน
เล็กจนมองไม่เห็น
อืม
อืม
ไม่เล็กแล้ว
หนูไม่ให้เขาเห็นครับ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นเลย
สามเจ็ด
ครับ หนูยังไม่บอกครับว่าวงตัวไหนครับ
อืม
ยังไม่วง
ล่าง
แค่นี้นะครับ
อืม
ล่างอย่างเดียวเลยกุมารจะให้ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวนะครับของหนูไม่มีบุญครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ครับ โอ้ยฟันหัวแตกแค่นี้จะไหม
อื
เอา
ม
ครับ
เอาฟัน
ฟันหัวแตกเลยใช่ไหม
ไม่มีใครฟันหรอก
หัวแตก
โอ้
แต่ยังไม่วงใช่ไหม
ล่างอย่างเดียว
ไม่วง
ยังไม่วง
อยู่ในสองตัวนี้แหละเอา
อ้าว
เอาถือถือโชว์หน่อย
ไม่ต้องวงแล้ว
เขา
ใครใครอยู่ใกล้หน่อยถือให้หน่อย
เขาล่ำเขา
เอา
อ่า
ล่ำ
น้องน้องกุมาร
อ่า
น้อย
ชูชูให้
ไหน
พ่อพ่อเขาดูหน่อยลูก
น้อยยังรอชู
ไหนไหนไหนโอ้
เอาละ
อีก
สีแดง
อ่า
แล้ว
สีแดง โอ้ยชัดไหมเนาะนี่เนาะ
นี่ครับ
สามหนึ่งสามเจ็ด
หนูยังไม่บอกนะครับว่า
ตรงกับใครใครขออภัย
หนู
หืม
ด้วยครับเด้อกุมารมาปล่อยตรงนี้แล้วครับ
โอ้ยหนูไม่ได้เอาของใครนะครับหนูวงไว้ตั้งแต่ต่องวดแล้วครับแต่หนูไม่ยอมบอกใครครับ
อืม นาน
สามหนึ่งสามเจ็ด
สามหนึ่งสามเจ็ด
สามเจ็ด
หนูบอกแม่แม่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย แม่ซื้อตั้งหลายวันแล้ว
อืม ครับ
อืม
เมื่อเช้านี้แม่ซื้ออีกไหมพ่อ
ถือ
ไม่ค่อยชัดเดี๋ยว
โอ้แม่ซื้อมาตั้งหลายวันแล้วแม่ซื้อ
ดูฝั่งนี้ชัดไหม
ครับ
ได้เยอะแล้ว
สามหนึ่งสามเจ็ดนะครับทุกคน
น้อย น้อยมาบอก
สามหนึ่งสามเจ็ด
แล้วกุมารน้อยชอบตัวไหนเนาะมากนี่
ล่างอย่างเดียว
บอก
เนาะ
ยังไม่วง
ยังไม่วงยังยังไม่
บอกไม่ได้
ยังไม่วงสามสิบถึงจะวงเนี่ย
วง จะวงวันที่สามสิบ
มีอยู่ในสองตัวนี้แน่นอนเนาะ
มี มีอยู่ในตัวนี้
แค่นี้เขาก็จะฟันหนูหัวฉีกแล้ว
อืม
พ่อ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 แม่แม่บอกว่าน้อยมึงอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวหวยมาโกงกันอีก
ครับ
เดี๋ยวนู้นหนูพอต่องวดหนูให้พอสองวันหนูเปิด ห้าสองห้ากับห้าหนึ่ง อุ้ยเขาเอาหวยหนูไปเปิดแล้วเขาว่าหนูเอาของเขาอีก เดี๋ยววันหลังหนูจะล่ำที่คุยพวกที่เอานะพ่อเนาะ
เออเออเอา
สามหนึ่งกับสามเจ็ดเนาะ
หนูหนูวงให้ไม่ได้นะครับ
ตัวนี้ชัดดีว่ะ อ๋อเหมือนกันเนี่ย
พ่อรู้นะครับพ่อ
สามหนึ่ง
พ่อ
ยังยังไม่ได้วง
สามเจ็ดนะครับ
รู้ไหมครับ
รู้ครับ
พ่อรู้ไหมพ่อดำรู้
รู้ครับรู้แล้วรู้แล้ว
รู้ครับรู้แล้วครับ
รู้แล้วว่าตัวไหน
อุ้ย
รู้แล้วครับ
ถ้าตัวที่ซื้อลอตเตอรี่นะ
อุ้ยพ่ออย่าบอกเขาสิ
เออไม่ได้บอกไม่ได้พูดเลย
หนูบอกว่าจะให้เขาหายาเป็นพึ่งนี่อุตส่าห์หลอกนะครับนี่ครับของน้อยลูกหลอก
อืม
ไม่รูปหล่อ
ครับ
หวยหลอก
อืม
นะครับเด้อใครที่
หนูไม่ได้หลอกครับพ่อ
อ่ะ
อ๋อครับ
สามหนึ่งสามเจ็ดชัดไหมเนาะทางไลฟ์
หนูหนูให้
ให้
ตรงๆ
สดเนาะ
จริงๆให้
นะครับ
เพราะว่าเป็น
ตรง
แต่
ครับ
ปากกาสีแดงเนาะ
ยังไม่ได้วงให้แค่นั้นเอง
แต่หนูวงไม่ได้เพราะหนูรับปาก
ยังยังไม่ได้วง
อยู่ในสองตัวนี้แหละ
เขา วัน
ครับ
ๆอ๋อ
วันนั้นที่สามสิบ
วันที่สามสิบ
ร่างทรง
ขึ้นไข่ไข่สามสิบเก้าลูกขึ้นนมเก้าแพ็คกล้วยเก้าหวีแล้วให้แม่แต่งชุดกุมารชุดเดิม หนูเคยให้แม่มาเจ็ดงวดแล้วครับ ติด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 กันเลยครับแล้วก็หยุดนี่ก็วันที่สามสิบหนูจะให้ใหม่อีกเจ็ดงวดครับ
อืมแต่เริ่มให้ใหม่
ครับแต่เที่ยวนี้ต้องกลับด้วยนะพ่อ เพราะเที่ยวนั้นไม่ได้กลับแต่น้อย
อ๋อ
จะให้ตัวเดียวตัวเดียวครับแต่กลับไว้หน่อยเดี๋ยวตับแตกครับ
กลับด้วยเด้อ สามหนึ่งสามเจ็ด
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ครับ
สามหนึ่งสามเจ็ดครับผม
บุญหนูไม่มีหนูเล่นไม่เป็นครับหนูให้ตารางครับ หนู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 จะขึ้นไปหาตาหายายเดี๋ยวหนูจะกลับเดี๋ยวหลวงตาว่า
อืม
หนูมาสายครับ
อืม
อืม
ออกครับ
ครับ
ครับ
หนูหนูหนูจะไปก่อนนะครับ
ครับผม
หนูจะไปตาตายายแล้วก็ไปหาหลวงพ่อครับ
สาธุสาธ
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ
ุ
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับพ่อ
ครับสวัสดี
ับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ตามนั้น
อ่ะ
อืม
เลยครับเด้อ
ไปแล้ว
อ่ะเห็นแล้ว
ไป
สามหนึ่ง
ไปแล้วสาม
อ้าว
สามเจ็ด
สามหนึ่งสามเจ็ด
สามหนึ่ง สามเจ็ด
ทำไมมาเปิดแล้วล่ะตาอ๋อ
น้องกุมารก็
อ้าว
ไหนผมขอดู
ก็ตกใจเหมือนกันครับตอนแรกว่าจะมาเปิดมาเปิด
ชัดๆหน่อยครับ ขอขอดูใกล้ๆชัดๆยังยังไม่ได้เปิดหรอกครับ
เขียนไว้ก่อน นะแก้บนเนาะ
ยังไม่ไม่ได้วง
นัดใจตีไว้วันที่
เนาะ
อ๋อ
สามสิบ
โอ
รอลุ้นเลข
เดี๋ยวเขา
้
อ่ะ
ฟันหัวฉีก
ถือว่าเจ็ดงวดติดแล้วเนาะ
เจ็ดงวดซ้อน
เจ็ดงวดติด
ขอดูชัดๆหน่อย
ตายแล้ว
สวัสดีครับ
อ่านี่อ่านี่นะครับ ชัดเจนจะบะเชง
ชัดเจน
เมื่อกี้ถ่ายอยู่ไกลหน่อยเนาะ
ชัดเจน
เราจะหมูมาแค่สาม
ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ
ตัวสามตัว
หนึ่งสามสามตัวนะครับภาษาลาวนะครับ
สามหนึ่งสามเจ็ดล่างอย่างเดียวนะครับ งวดวัน
หนูจะล่ำ
ใช้สามตัวไปเลย
ที่สอง
ว่ายังไม่เปิดเดี๋ยวพวกวันเข้า
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ยังไม่ยัง
มา
แปดนะครับอ่ะ
แค่นั้นเฉย
ฮะ
เป็นแนวทางนะครับ
มันสองหางนะ